ค่ะวันนี้เป็นวันสงกรานต์ของวันปีใหม่ไทยนะคะ ก็จะมาอวยพรวันปีใหม่ไทยให้ให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ แล้วก็ โควิดผ่านไปอย่างเร็วที่สุด วันนี้ก็เลยมานำเสนอ แมสนะคะ เป็นผ้ามัสลินนะคะ ก็ไว้สำหรับเนี้ยค่ะ แล้วก็ใส่ก็แผ่นกรองได้เนี่ยนะคะ เป็นคอลเลกชันใหม่ของเด็กอะค่ะ ที่เขาส่งมาให้ให้ใช้อยู่เรื่อยเลย และดีแล้วก็ชับกับหน้ามากเลยค่ะ ไม่เลื่อนไม่หลุดขนาดพูดยังไงก็จะไม่หลุดเลยนะคะ เป็นแล้วก็ฝีมือของเขาเนี่ยก็จะเป็นงานที่ประณีตมากเลยนะคะ แล้วก็ เขาจะมีหลายลายมากเลย และแล้วตัวแล้วเขาก็ถามว่าเออเนี้ยอยากจะเลือกลายไหน แล้วก็เห็นเออลายนี้จะสวยอะค่ะ ลายนี้สวยมากเลย ก็มีลายอื่นที่สวยอีกเผอิญ ชอบชอบดอกไม้แบบอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยเลยเอามา อันนี้มันเหมาะกับ เป็นดอกไม้เนี่ยลายเนี้ยก็เหมาะกับแฟชั่นหน้าร้อนมากเลยนะคะ เหมาะกับ summer แล้วมันก็เป็น feminine ด้วย เหมาะกับผู้หญิงยุคใหม่นะคะ ที่ว่าเออไม่อยากจะมีอะไรแบบทำอะไรซ้ำจำเจมากมาย แล้วเราก็ได้ใช้อยู่เรื่อยแล้วก็ซัก ซักได้หลายครั้ง แล้วก็ใช้แค่แผ่น แล้วก็เอาแค่แผ่นกรองเนี่ยค่ะ ใส่เข้าไป เรามีฟิลเตอร์แล้ว แล้วก็ ใส่แล้วมันก็จะดูสวยนะคะ แล้วก็เหมาะกับชุดเข้ากับชุดได้ด้วยหลาย ๆ ชุดหลาย ๆ โอกาสของเรานะคะ ลองลองเข้าไปดูในใน ไอ จี ของเด็กก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะแท็กเขาไว้ให้ข้างล่างอะค่ะ ว่าเป็นของของร้านไหนอะนะคะ เขาทำดีมากเลย แล้วก็ ก็เลยสนับสนุนของเด็กเขาอะค่ะ ก็เลยแบบว่า ก็ของไทยนะคะ ไทยทำไทยใช้ช่วยกัน ก็รายได้ก็ไม่ไปไหนกันนะคะ